เมื่อเราเจอปัญหานะคะ เราจะเลือกปรึกษากับหัวหน้าหรือ AI ดี
บางครั้งบางทีลูกน้องอ่ะเกดเคยเจอไหมแบบว่าเราไปปรึกษาหัวหน้าใช่ไหมบอกว่าเออพี่ขาหนูติดสิ่งนี้เขาก็จะบอกว่าแล้วไม่ลองทำแบบนี้ดูก่อนหรอนี่จ้างมานะอ้าวคือลูกน้องคงมีความคิดในใจอ่ะแบบคือถ้ากูแก้ได้อ่ะกูแก้ไปแล้วไหมใครก็อยากรู้สึกปลอดภัยที่จะได้ปรึกษาใครบางคนน่ะเออคำถามคือหัวหน้าให้สิ่งนี้กับลูกน้องได้ไหมล่ะ
เออๆ อืม อืม อา อืม ๆ ๆ
ซึ่งหมอได้ยินมาจากคนหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าอยากใช้ AI ให้ฉลาดอ่ะมันต้องเป็น
อา
อ่าฉะนั้นอันนี้มันเลยเป็นข้อดีข้อเสียของ AI พอเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บอ่ะเขาจะยังไม่ได้บอก solution เลยแต่สิ่งที่เขาบอกเราคือเข้าใจ
อ
ว่าตอนนี้เจอปัญหาอะไรอยู่
ืม อืม ถ้าวันเนี้ยเราบอกว่าเราอยากสร้างพื้นที่ปลอดภัยในที่ทำงาน อยากให้คนมีการสื่อสารกันดียิ่งขึ้น คิดว่าหัวหน้าจะต้องฝึกทักษะอะไรบ้าง?สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกด
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเสียดายเจ้านายไม่เคยบอกนะคะ
อืม
และเรามาพบกับครูมอน
เฮ้แล้วเราแดงมาทั้งคู่เลยพี่เก
<laughs> วันนี้เรา
ด
rapport กันด้วยสีนะคะ
เออป่ะ
เออ เลิศอยู่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะคุยกันนะคะ เราจะคุยกันเรื่องว่าเมื่อเราเจอปัญหานะคะ เราจะเลือกปรึกษากับหัวหน้าหรือ AI ดี
อ
อ่าต้อง
ื มปัญหาคลาสสิกปัญหาเนี้ยจริงๆมันไม่ได้เกิดแค่ขึ้นแค่ในออฟฟิศด้วยนะ
อืม
ปัญหาบางทีมันเป็นแบบอย่างมอนสอนการแสดงอยู่ด้วยก็จะมีเด็กๆที่ปรึกษาผู้ปกครองดีไหมปรึกษาเพื่อนดีไหม
อืม
สุดท้ายหลายคนตอนเนี้ยไปปรึกษา AI พี่เกดเสร็จปุ๊บก็เลยลงมานั่งเช็คว่าเอ๊ะทำไมหลายครั้งบางครั้งบางทีอะทั้งตัวเด็กเองก็ยังไม่ปรึกษาผู้ปกครองหรือบางคนน่ะได้ยินเหมือนกันว่าชอบพิมพ์หา ChatGPT ชอบพิมพ์หา
อืม
AI พอมันนั่งถอดดูจริงๆแล้วอ่ะมันได้ความสบายใจนะพี่เกดพอเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บอะเขาจะยังไม่ได้บอก solution เลยเขาจะยังไม่ได้บอกว่าเราดีหรือยังไม่ดีเลยแต่สิ่งที่เขาบอกเราคือเข้าใจ
อื
ว่าตอนนี้เจอปัญหาอะไรอยู่
ม อืม
แล้วก็บางครั้งบางทีพิมพ์ปัญหาเข้าไปอะเราอะรู้สึกว่ามันเจอแต่ทางตันแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีข้อดีเลยแต่ AI อะพิมพ์ต่อมาด้วยนะว่าเขายังเห็นข้อดีในตัวเรานะในสถานการณ์นี้
อืม อื
แล้วลองเอาข้อดีเนี้ยไปแก้ด้วย
ม
solution นี้สิมันเลยทำให้เรารู้รู้สึกปลอดภัยสุดท้าย
อา
solution นะหม่อนเชื่อว่าทั้ง AI แล้วก็หัวหน้ามันก็ให้มาแตกต่างกันหัวหน้าบางคนก็อาจจะให้ที่ตรงมากเพราะเขาทำงานมานานชำนาญงานมาก
อืม
แล้วก็ให้ทางออกที่มันตรงกับที่มันเหมาะกับบริษัทนั้นๆส่วน
อืม
AI มันก็ให้ทางออกแหละแต่เราก็ต้องมาเลือกอีกทีเพราะเขาให้เหมือนหว่านแห
อา
มันมันเทียบได้มันเหมือนหว่านแหคือมันหว่านไปสิบอันน่ะแล้วเราค่อยมาเลือกว่าหนึ่งถึงสิบอันไหนที่เหมาะกับบริษัทเรามากที่สุดแต่จุดต่างที่หมดว่าทำให้คนยุคนี้มักจะไปปรึกษา
อืม
AI และไม่ค่อยปรึกษาหัวหน้า
อืม
ก็คือความสบายใจ
อืม
บางครั้งบางทีลูกน้องอ่ะเกดเคยเจอไหมแบบว่าเราไปปรึกษาหัวหน้าใช่ไหมบอกว่าเออพี่ขาหนูติดสิ่งนี้เขาก็จะบอกว่าแล้วไม่ลองทำแบบนี้ดูก่อนหรอ
อาๆอืม
นี่จ้างมานะอ้า ว เขาก็จ้างเธอมาให้คำตอบไง <laughs> เธอเป็นหัวหน้า เธอช่วยให้คำตอบลูกน้องหน่อย อย่าเพิ่งด่าเขาเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือถ้าคนมันไม่อับจนหนทางมันไม่ถามหรอก คือถ้าแก้ คือลูกน้องคงมีความคิดในใจอะแบบ คือถ้ากูแก้ได้อะกูแก้ไปแล้วไหมกูไม่มาถามแล้วไหมอย่างน้อยอะกูรู้แล้วแหละว่ากูโง่อะที่ที่เดินมาถามเนี่ยอย่าทำให้กูโง่ลงกว่าเดิมได้ไหมอย่างเงี้ยนะ
เออ อืม
พอตรงเนี้ยมันไม่ได้ความรู้สึกสบายใจอะ AI ก็เลยเป็นคำตอบไงพี่เกด
เออถ้าฟังอย่างเงี้ยพี่ว่าประเด็นสำคัญอ่ะมันเอาตัดเรื่องตอบถูกตอบผิดไปก่อนนะ
เออ
เอาเรื่องแรกเลยคือว่าสิ่งที่ AI ทำได้ก็คือการที่เข้าใจอารมณ์เราเนาะเหมือนมันถูกเซตมาให้มันคุยกับเราแล้วมี
ค่ะ
empathy โดยที่คนเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่คนแต่
มาก
feeling ของคำที่มันใช้มันทำให้ให้เรารู้สึกดีถูกไหม
ใช่
เราก็กลับรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยเพราะมันเหมือนมีใครสักคนฟังเราอยู่
อืม
ในขณะที่ถ้าเวลาเราจะไปเลือกคุยกับใครสักคนที่อาจจะเป็นหัวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เรากลับรู้สึกว่า กูจะโดนไหมนะ
ใช่
เอออย่างเงี้ยมันก็เลย
ฝังไปแล้วอะว่าถ้าถ้าไปกับหัวหน้าเนี่ยอื้อหือลังเลเลยอะว่าจะเจ็บเพิ่มหรือเปล่าถ้าปรึกษาคนนี้
เออเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าประเด็นของการจะปรึกษาอะไรอะมันจะมีอยู่สองเรื่องคือหนึ่งการได้คำตอบมากับสองคือความรู้สึกของความปลอดภัยในการจะ
อืม
ปรึกษาใครสักคนเนาะอา
เนาะแล้ว psychological safety พี่เกดเป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากแล้วมันไม่ใช่แค่ในที่ทำงานด้วยอะใครก็อยากรู้สึกปลอดภัย
อืม
ที่จะได้ปรึกษาใครบางคนน่ะเออคำถามคือหัวหน้าให้สิ่งนี้กับลูกน้องได้ไหมล่ะ
อืม อา อืมอืมอืมทีนี้อยากจะชวนคุยนิดนึงว่าคิดว่าข้อดีข้อเสียของการปรึกษาในแต่ละส่วนมันต่างกันยังไงเช่นข้อดีข้อเสียของการปรึกษา
อืม
AI มีไหมคะในมุมของหม่อน
อืม ของมอนอะคิดว่าถ้าข้อดีเลยคือเดี๋ยวนี้ AI อะถ้ามันเป็นแบบ subscription มันจะมีการเอ่อไปหางานวิจัยมาให้ถ้าเรากดค้นคว้าเชิงลึกซึ่งมันก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่ลึกมากๆแต่ข้อเสียคือถ้าเราเอา
อืม
AI มาใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งบางทีสมมุติถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้างาน
อืม
discredit ตัวเองได้เลยนะพี่เกดคือมีหัวหน้างานคนหนึ่งพี่เกดคือเวลาเขาจะมาลูกน้องหาทางออก
อืม
แล้วก็เอ๊ะ ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่คิดได้แล้วเขาเป็นคนที่มีวิธีการทำงานที่เฉียบแหลมประสบการณ์ทำงานก็สูง
อืม
แต่ด้วยตัวเขาเองเขารู้สึกว่าเฮ้ย AI ก็มีประโยชน์ เอ ไอ ก็สามารถให้คำตอบได้เขาก็เลยไปถามสิ่งนี้กับ
อืม
AI แล้วก็เอาสิ่งที่ AI อ่ะ รันมาให้อ่ะ มาบอกต่อเลย
อืมอืม
โดยที่ยังไม่ได้กรองไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้แปลงอะไรบางอย่างที่มันเหมาะกับบริบทบริษัทเนี้ยเพราะอย่าลืมว่า
ไม่ได้กลั่นกรอง อืม
AI เวลามันให้อ่ะมันจะให้แบบหวานแล้วมันจะให้กว้างแล้วมันก็จะมีชุดคำพูดบางอย่างที่มัน
อืม อืม
AI AI อย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บพอปรากฏว่าพอเขาเอาสิ่งนั้นมาได้คำตอบจริงแต่สิ่งที่ได้มาด้วยพอเวลาไม่แปลงปุ๊บ discredit ตัวเอง มี feedback แบบอืมหัวหน้า
อืม
ChatGPT เหรอเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เกด
เฮ้ยแรง
แรงจริงๆอันเนี้ยอันเนี้ยต้องระวังอันที่หนึ่งคือต้องมาแปลงให้มันเป็นบริบทที่เป็นคนด้วยกับอันที่สองคือ
เออเออ
AI มันให้มาหวานอะเราก็ต้องมาเลือกอีกมันเหมาะกับธรรมชาติของบริษัทนี้ไหมอะเพราะมัน
อืม
จริงที่มันให้คำตอบมาแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับลูกน้องคนนี้ก็ได้คือมันก็ต้องมาประเมินอีกทีหนึ่งซึ่งหมอได้ยินมาจากคนหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าอยากใช้ AI ให้ฉลาดอะมันต้องเป็น human AI แล้วค่อย human อีกทีหนึ่ง
อืม
คือ human อะต้องคีย์ลงไป AI generate มาสิบอันปุ๊บแล้ว human อะต้องมามองอีกทีว่าอันไหนที่เหมาะ
อืม อืม อา
อ่าฉะนั้นอันนี้มันเลยเป็นข้อดีข้อเสียของ AI ที่มันให้คำตอบจริงแต่ต้องระวังว่ามันให้คำตอบที่มันอาจจะ discredit เราถ้าเราไม่ได้ประมวลเลยใช้ความคิดเห็นเราลงไปหรือเราไม่เลือกสิ่งที่เหมาะกับออฟฟิศของเรา
อา โอเค อันเนี้ยพี่เห็นด้วยเลย
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะ หลาย ๆ ครั้งในการใช้มันเนี่ย คือเราอะเชื่อมันมากเกินไปโดยที่เราไม่ได้ดูอคติหรือว่า bias หรือว่าเราไม่ได้ใช้องค์ความรู้ที่ตัวเรามีเนาะ เออพอเวลาเราใช้มันมาก
ใช่
ๆ เนี่ย สิ่งที่มันอันตรายก็คือชุดข้อมูลที่เรา input ให้มัน บางทีเราก็ใส่ข้อมูลบริษัทเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ว่า <tsk> อืม
<laughs>
มันไม่ปลอดภัยนะจ๊ะ
ใช่แล้วมันจะไปไหนต่ออะไรเงี้ยอืม
อะไรอย่างเงี้ย เอออะไรเงี้ย เพราะมันต้องเอาไป train อยู่แล้วเนาะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
อืม
เอ่อ เราอาจจะ คือบางทีอย่างเงี้ย มัน มันฉลาดอะ มา พอมันเริ่มเรียนรู้เรา
อืม
มันเริ่มฉลาด อย่างเงี้ย มันมีหลายคนที่โดนหลอกเหมือนกันนะจากการใช้ AI โดยที่แบบไม่รู้ตัว
อืมเหรอครับพี่เกด
เออ ตอนนี้มันมีข่าวเนาะ
อือหือ
แบบจริง ๆ มันกลายเป็น scammer โดยที่แบบเฮ้ย
เหรอ
เราไม่รู้เออแบบ
ข้อมูลใหม่พี่เกดยังไงสิ
จริง มันมี มันมี มันมีข่าวล่าสุดที่แบบบางคน อย่างเงี้ย ปรึกษา ปรึกษา ปรึกษาจนเชื่อมันมาก ๆ แล้วคิดว่ามันมีตัวตนจริงๆ
อือหือ
แล้วก็คือแบบเอไอมันหลอกให้เราไปหาด้วยนะ แล้วปรากฏว่าจริง ๆ มันไม่มีตัวตนไงแล้วคนนั้นก็แบบ
อ๋อ
feel hurt มาก อะไรเงี้ย อันเนี้ย
ผูกไปแล้วอืม
ใช่ อันเนี้ยมันก็จะเป็นความที่แบบเราใช้โดยไม่ระมัดระวัง แล้วบางทีหลาย
อืม
ๆ อย่างที่มันให้คำปรึกษาเราอะ ถ้าเหมือนอย่างที่หม่อนบอกเลย ถ้าเราไม่ใช้เรื่องของการคิดวิเคราะห์ หรือการมีวิจารณญาณในการตัดสินใจอะ มันก็จะทำให้ข้อมูลที่เราส่งต่อไปอะไม่ตรงกับสิ่งที่มันควรจะเป็น แล้วทำให้งานเราอะไม่ได้ผลด้วย
จริง
อืมโอเค
ลูกน้องแทนที่จะ connect แทนที่จะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เชื่อถือได้ไว้ใจได้กลับกลายเป็นถอยออกอีก
อา
อ่านี่ต้องระวัง
ทีนี้เรากลับมาพูดคุยในประเด็นว่า แล้วถ้าข้อดีข้อเสียของการปรึกษาหัวหน้างานเราล่ะ
โหสิ่งที่มันชอบมากๆในการปรึกษาคนที่อยู่ในงานและยิ่งตรงกับงานนะมันคือประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เหมาะกับบริษัทเนี้ย
อืม อืม
คือจริงแหละที่ว่าหลายบริษัทจะมีคนที่เก่งกว่านะแต่เขาไม่ได้รู้ condition ภายในทั้งหมด
อืม
การไปปรึกษาคนที่ทำงานมาก่อนหรือคนที่มีประสบการณ์ในบริษัทเนี้ยสูงอ่ะมันทำให้เราได้ทางออกที่เป็นทางออกที่ได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งบุคคลไปด้วยถ้าคนนั้นมีความเข้าใจในเรื่องของคน
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ดี ทีเนี้ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือบางครั้งบางทีหัวหน้านั่นแหละพี่เกดทำให้คนรู้สึกไม่ปลอดภัยในการมาปรึกษา
อืม
ซึ่งอ่ะอันนี้ว่าก็ว่าก็คือชื่นชมพี่เกดเวลาทุกครั้งที่หมอมาปรึกษาพี่เกดอ่ะ
อืม
คือเวลาบางทีมันมีปัญหามาปรึกษาคือมันมองไม่ออกจริงๆนะและทุกครั้งจะรู้สึกว่าถ้ามีปัญหาเนี้ยปรึกษาพี่เกดได้เนื่องจากว่าพี่เกดจะไม่เคยทำให้หมอนรู้สึกไม่ปลอดภัยในการมาปรึกษาเลย
อืม
พี่เกดก็จะเป็นคนที่ฟังอย่างเข้าใจแล้วก็มีจุดที่ชื่นชมได้แล้วก็บอกข้อดีได้แล้วบอก solution ที่แก้ไขได้แล้วให้หมอนเป็นคนไปเลือกด้วยตัวเอง
อืม
ว่าอันไหนที่ work ที่สุดหมอนรู้สึกว่าถ้าสิ่งนี้หัวหน้าทำได้อะ
อืม
ทั้งชี้ข้อดีให้เห็นในขณะที่เขายังไม่เห็นบอก solution ได้แล้วก็ให้เกียรติเคารพแล้วให้เวลาที่ลูกน้องจะไปตัดสินใจโอ้โหอันเนี้ยมันถึงจะสร้างความปลอดภัยให้กับลูกน้องอย่างแท้จริง
อา
ดังนั้นถ้าสมมติคนเป็นหัวหน้ามันก็เลยคิดว่า ข้อดีเลยคือถ้าเราให้งานที่ตรงงานและเราสามารถดูแลใจลูกน้องได้คุณจะเป็นหัวหน้าที่สุดยอดมากแต่ถ้าวันนี้คุณให้แต่งงานแต่มาถึงปุ๊บแล้วทำเหมือนข้างต้นที่มาถึงปุ๊บได้แค่นี้หรอนี่
อืม
job description บอกมาว่าเธอต้องทำได้นะสมัครงานมาเนี่ยคือถ้าทำไม่ได้เอาคนอื่นไหมแหม
<chuckles>
เขาคงจะอยากมาคุยอะนะคะ
เออโอเคเมื่อกี้พอหม่อนพูดพี่ก็ทำให้นึกถึงเลยเนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่บริบทว่าจริงๆคนคนนั้นอาจจะมีองค์ความรู้แหละแต่การที่เราจะไปปรึกษาคนนั้นแล้วมันจะได้คำตอบมาหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ว่าหนึ่งก็คือคนคนนั้นมีทักษะการสื่อสารยังไงอ่าถูกไหมแล้วก็เออเรายังเชื่อในความเป็นมนุษย์เนาะว่ามนุษย์มีความเข้าใจมนุษย์มากกว่าเสมอ
อืม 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 ใช่
อ่าโอเคทีนี้ถ้าอยากจะให้หม่อนแนะนำเนาะให้คำแนะนำเบื้องต้นว่าเอ๊ะถ้าวันนี้เราบอกว่าเราอยากสร้างพื้นที่ปลอดภัยในที่ทำงานอยากให้คนมีการสื่อสารกันดียิ่งขึ้นแล้วเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีอะไรลูกน้องกล้าเข้าหากล้าเข้ามาปรึกษากล้ามาพูดคุยอย่างเงี้ยคิดว่าหัวหน้าจะต้องฝึกทักษะอะไรบ้าง
เป็นทักษะที่มันคล้ายกับ AI แต่
อืม
ยังไงก็ยังเชื่อว่ามนุษย์ยังทำได้ดีกว่า
อืมค่ะ
คือมันมีความเข้าใจก็จริงพี่เกดแต่เราจะรู้ว่าความเข้าใจที่มันหวานนะ
อืม
เพราะเขาประมวลมาจากหลายๆที่แล้วมันก็จะไม่ตรงจุดกับคนเนี้ย
อืม
ทีเนี้ยหัวหน้าสามารถถอดสิ่งเนี้ยมาพูดกับลูกน้องได้เช่นก็บอกว่าสมมุติพอเขามาปรึกษาอะไรบางอย่างอันดับแรกที่ AI จะทำคือ AI จะเข้าใจในมุมมองของลูกน้องก่อนซึ่งมันเป็นข้อดีมากเลยที่มันจะดีแค่ไหนที่วันนี้เราปรึกษาใครก็ตามอะเรามีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะ
อืม อืม อืม
มันทำให้คนรู้สึกปลอดภัยนะว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่โง่อยู่คนเดียว
อืม
ฉันไม่ได้เป็นคนที่ผิดพลาดอยู่คนเดียวยังมีอีกคนหนึ่งที่พร้อมจะรับฟัง
อืม อืม
อ่ะเนี่ยเราก็ใช้ความเข้าอกเข้าใจไปก่อนเออพี่เข้าใจนะจุดนี้ที่เราติดพี่เองก็อาจจะเคยเจอนะถ้าคุณเคยเจอคุณก็บอกไปหรือเข้าใจได้เลยว่าโอ้งานเนี้ยในด้วยประสบการณ์ของเรามีสิทธิ์เลยที่จะยังเจอทางตันอันที่สอง
อืม
AI จะชี้ข้อดีอ่าเราก็ชี้ข้อดีไปได้บอกว่าเออข้อดีของน้องคือสิ่งนี้พี่เห็นความตั้งใจนะพี่เห็นความรับผิดชอบของเรานะที่มาปรึกษางานแล้วคุณค่อยบอกทางออกของเขาว่าหลังจากเนี้ยอะไรคือสิ่งที่เขาติดอะไรคือสิ่งที่เขาควรแก้
อืม อืม
สิ่งที่ AI จะทำไม่ได้เลยคือเข้าใจอารมณ์ก็จริงชื่นชมเนื้อแท้ชื่นชมข้อดีก็จริงแต่บางครั้งบางที
อืม
AI มันชมแบบตรงจุดไม่ได้เท่ามนุษย์
ใช่
ถ้าอันเนี้ยมนุษย์สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะพี่เกดเฉียบขาด
จริงเพราะว่ามันไม่มี inner ไง
ใช่
เออมันไม่มี feel ข้างในถูกไหมอ่า
ถูกซึ่งเดี๋ยวนี้ AI เขาดักทางด้วยนะพี่เกดล่าสุดในพิมพ์แบบว่ามีมีจุดหนึ่งเลยอะที่พิมพ์ไปปุ๊บแล้วมันแบบมันไม่เข้าใจอะแบบว่า
อืม
ช่วยเข้าใจกว่านี้ได้ไหมคือนี่พิมพ์ไปเลยนะมันบอกว่า ต้อง ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าฉันก็ยังเป็น AI ที่เข้าใจคุณ
จริงเหรอ เออมันก็ฉลาดตอบนะ
เออเขาก็ เขาก็ยังฉลาดตอบว่าเออเขาเขายังมีจุดเนี้ยที่ที่ยังทำไม่ได้อย่างเงี้ย
เออเออ เออ
ก็เลยยังมองว่าสุดท้ายแล้วอะ AI มันเป็นผู้ช่วยได้ก็จริง แต่ว่ายังไงก็ตามนะถ้ามนุษย์ทำเอาจริงนะ AI อ่ะมันก็ต้องมาจากมนุษย์ที่เก่งเรื่องเนี้ยป้อนเข้าไปมันถึงมาประมวลได้ ฉะนั้นก็ใช้สิ่งที่มีตรงเนี้ยของ
อืม
AI อ่ะเข้าไปในตัวหัวหน้าแล้วใช้หัวใจความเป็นมนุษย์อะคุยกัน
อืมอืมอืมใช่พี่อะจะบอกว่าสมมุตินะเราปรึกษา
ง่าย
AI เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันมักจะทำให้เราถอยลงคือความสามารถในการคิด
อืม
อ่ามันมีงานวิจัยออกมานะว่าถ้าเราใช้ AI มากเกินไปในการที่เราจะหาคำตอบอะไรบางอย่างอะมันจะทำให้ทักษะการคิดของเราถดถอยลงเพราะว่าเราอะจะไม่ได้ประมวลผลด้วยตัวเอง
อืม
ทีเนี้ยการที่เราไปปรึกษาคนอื่นอะมันจะเพิ่มทักษะการคิดให้เราเพราะว่าเราจะต้อง ประมวลผลแล้วว่ากับคนตรงหน้าเราต้องพูดยังไงเราต้องหาวิธีการยังไงถ้าเขาพูดมาแบบนี้เราจะตอบสนองเขายังไงมันมันจะเพิ่มกระบวนการทักษะการคิดมากขึ้น
อืม อืม
แล้วมันก็จะนำไปสู่การ discuss เนาะการแลกเปลี่ยนหรืออะไรบางอย่างซึ่งอันเนี้ยมันยังทำให้เราคงความสามารถในเรื่องของทักษะการคิดได้อยู่แต่แน่นอนคือในเรื่องของการคิดมันก็จะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งอันเนี้ยถ้าเราเจอคนที่เราสามารถคุยเรื่องเดียวกันแลกเปลี่ยนกันแล้วอยู่ในมูดที่ดีได้อะมันจะเพิ่มทั้งทักษะในเรื่องของการสื่อสารความรู้สึกที่ดีแล้วก็เพิ่มทักษะการคิดที่ดีได้ด้วยถ้าทำสามส่วนเนี้ยมันจะประกอบกันอันเนี้ยคือสิ่งที่
อืม จริง อืม อืม
AI ให้เราไม่ได้
อืมยังไงก็รู้สึกว่า
อืม
AI ก็ยังไม่ชนะเราอ่า
อาใช่ๆๆทีนี้ค่ะในหลายๆคนนะคะตอนนี้ชาวบ้านของเรานะคะ <laughs> อ่าชาวเน็ตอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะแต่ว่าตอนเนี้ยคือหนูจะเข้าหาเจ้านายหนูยังไม่กล้าเลยค่ะพี่ถ้าไปปรึกษาหนูจะโดนด่าไหมคะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบหนูรู้สึกว่าคุยกับ
<laughs> อืม อืม
AI หนู feel ปลอดภัยกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางเรื่องเราก็ต้องเข้าหาเขาจริงๆอะ
ใช่จำเป็น
อา หม่อนมีเทคนิคในการที่จะให้กับเอ่อคนฟังไหมคะว่าเฮ้ยถ้าเราจะต้องเข้าหาจริงๆอะเราจะมีวิธีการเข้าหาเขายังไงบ้าง
เราก็ใช้วิธีที่เมื่อกี้หัวหน้าต้องทำในการเข้าใจอารมณ์และชื่นชมสิ่งที่ดีเนี่ย เอามาเป็นเราเป็นคนเริ่มทำไปก่อนเลย
อืม
ต้องเข้าใจนะว่าเราไม่สามารถเรียกร้องอะไรกับคนอื่นได้ถ้าเขาไม่เคยมีเชื้อตรงนั้นมาก่อน
อืม
เช่นคนบางคนน่ะ มีจริงๆนะพี่เกดที่เติบโตมากับการที่เชื่อว่าคำชมจะไม่ช่วยให้คนดีขึ้น
อืม
การที่ดุว่าดุด่าว่ากล่าวต่างหากจะช่วยให้พัฒนา
อืม
ซึ่งเอาจริงๆในงานวิจัยบอกมากมายว่ายังไงก็ตามถ้าคุณชมถูกเช่นชมที่เหตุที่เขาทำอ่ะจะทำให้คนพัฒนาได้มากกว่าแต่ครูเข้าใจบางคนไม่ได้มีความรู้ชุดนี้เขาก็เลยใช้ความเชื่อชุดเดิมในการทำงาน
อืม อืม
หน้าที่เราคือเราแก้โลกไม่ได้หรอกเรามีหน้าที่แก้ตัวเราก่อน
อืม
แก้ตัวเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าแหมเอาเป็นว่าถ้าเราจะพัฒนาตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเรายังคุมตัวเองไม่ได้เลยอ่ะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีนี้ในการเข้าไปชื่นชม
อืม
แล้วให้เราชื่นชมอย่างใจจริงเลยว่าเออพี่คะรบกวนเอ่อขอปรึกษาได้ไหมคะพอดีหนูเห็นว่า
อืม
ถ้าเป็นงานเนี้ยถ้าถามพี่เกดอะแล้วด้วยใจจริงเลยพี่เกดเป็นคนที่ให้คำตอบเฉียบขาดมากขออนุญาตปรึกษาไหมขอห้านาทีได้ไหมคะที่พี่รบกวนให้คำปรึกษานี้กับกับหม่อนหน่อย
อืม
แล้วเราเริ่มชมแบบนี้ไปกับเขาอ่ะมันเป็นการที่เขาเรียกอะไรมันคือการเติมให้เขาก่อนนะเชื่อครูเถอะว่ามนุษย์จะไม่ทำร้าย
อืม อืม
คนที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ซึ่งกันและกัน
อา
อืม
โอเคพี่ว่าอีกประเด็นหนึ่งมันอยู่ที่ mindset ของเราด้วยแหละว่าการที่เราจะเข้าหาใครสักคนน่ะ
ค่ะ
mindset ของเราตั้งไว้ที่ตรงไหน
อืม
คือถ้าเราอะอยากจะเรียนรู้แล้วเราอยากจะได้คำตอบจริงๆอะ
อืม
mindset ถ้าเราตั้งไว้แบบเนี้ยเราก็จะมีความกล้าในการที่จะถามเขามากขึ้นเพราะถ้าวันเนี้ยเราไม่กล้าถามเขาอะมันก็จะโง่ไปอีกนานนะเอาจริงๆแล้วต่อให้เราไปถาม
ถูก อืม
AI AI ก็จะไม่ใช่คำตอบเพราะว่าไม่อาจจะไม่ใช่คำตอบของทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่เราจะทำงานด้วยจริงๆ เอไอ
ใช่
ไม่ใช่คนที่เราทำงานด้วย
ใช่
สุดท้ายคุณต้องเผชิญหน้ากับความจริงคือคุณต้องเผชิญหน้ากับคนที่อยู่ในออฟฟิศ
ใช่
ถูกไหม
ถูก
อืม
อ่าเผชิญตรงๆไปเลยแล้วก็ใช้วิธีทั้ง mindset ที่พี่เกดว่าแล้วก็ใช้วิธีการสื่อสารไปด้วยอะมันก็จะช่วยให้เราทำงานได้เอ่อประเมินคนเป็นคิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นแล้วก็ได้ทางออกด้วยเผลอๆนะได้ความสัมพันธ์ที่ดีกลับมาด้วย
อา
เพราะบางทีเขาอาจจะรอก็ได้นะพี่เกดใช่ไหมรอให้ลูกน้องถามอ่ะเขาแค่
ใช่ อืม
จะไปถามบางคนก็มีนะบางทีอ่ะเชื่อไหมเราคิดไปเองบางหัวหน้าก็อยากให้ลูกน้องถามแต่บางครั้งเขาก็กลัวนะว่าถ้าเขาให้ทางออกมากเกินไปจะกลายเป็นสอนแล้วไปกดดันอีกคนหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยเอออย่าอย่าคิดไปเองเลยถามหน้างานดีกว่า
อืม เออใช่
แต่ก็จะมีบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าถามหน้างานก็ไปเจอหัวหน้าแบบนั้นอีกเป็นสิ่งที่เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าวันนี้เราไปปรึกษาใครบางคนแล้วเราไปด้วยเจตนาที่ดีคือเราต้องการหาทางออกแล้วไปด้วยความเชื่อที่ดีพร้อมกับการสื่อสารที่ดีแล้วอะวันนี้คุณจะสามารถตอบตัวเองได้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว
อืม อืม
ที่เหลือคือการประเมินแล้วนะถ้าเราทำทุกอย่างอย่างดีหมดแล้วงานก็ทำรับผิดชอบงานก็รับผิดชอบงานตรงนี้ไม่มีทางออกแล้วมันหาทางออกไม่ได้ก็ไปปรึกษาด้วยวิธีการที่ดี
อืม
แล้วเรายังไปเจอหัวหน้าที่เราไม่สามารถเคารพได้มันจะต้องถึงวันที่เราเคารพตัวเองแล้วพาตัวเองไปเจอที่ที่ดีกว่า
อืม เออ อาพี่ถามงี้หน่อยสิจากประสบการณ์ที่หม่อนทำเวิร์กช็อปแล้วก็ทำแบบสอนมามากมายเนี่ย
ค่ะพี่เกด
คิดว่าปัญหาเหล่านี้ค่ะมันพี่คิดว่ามันเกิดขึ้นกับในหลายที่ออฟฟิศเนาะ
โอ้โห
อามีเคสอะไรที่แบบหม่อนพอจะแชร์ได้ไหมคะว่าเฮ้ยพอเราใช้เทคนิคต่างๆเหล่านี้แล้วมันไปช่วยในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในที่ทำงานทำให้คนคุยกันมากขึ้นแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ด้วย
มีเคสหนึ่ง
อืม
คือเขาเป็นเอ่อเป็นบริษัทที่พ่อเป็นหัวหน้า
อืม
เอ่อพ่อพ่อเขาเขาเรียกเป็นหัวหน้าไหมคือเป็นเจ้าเอ๊ะเป็นเจ้าของแล้ว
เป็นเจ้าของเหรอ
generation ต่อไปก็คือลูกมาเป็นเอ่อลูกน้องแล้วเวลาที่ลูกไปปรึกษาพ่อในสมัยก่อนนะเออเขาจะทะเลาะกัน
อืม
โอ้แล้วก็แล้วเขาทะเลาะกันปรึกษากันไม่ได้แต่เขารักกันมากนะ
อืม
เสร็จปุ๊บก็เลยพยายามไปถอดวันนั้นได้ไปสอนมีโอกาสได้ไปสอนปุ๊บก็ไปถอดว่าปัญหาเกิดจากอะไรปัญหาเกิดจากการที่ว่าพอเวลาลูกไปถามพ่อ ก็จะใช้คำพูดที่บางครั้งบางทีก็พ่อทำแบบนั้นมันไม่ดีหนูก็เลยจะทำแบบนี้ก็ไป discredit พ่อพ่อก็รู้สึกน้อยใจ ส่วนพ่อพอแนะนำลูกก็บอกลูกไปเลยว่าต้องทำอะไรก็ทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองไม่ฉลาด
อืม
เสร็จปุ๊บหม่อนก็เลยใช้วิธีเนี้ยไอ้เข้าใจอารมณ์ชื่นชมเนื้อแท้แล้วบอกสิ่งที่ต้องการปรึกษา แล้วลอง role play ให้ดูว่าถ้าวันนี้หม่อนเป็นหม่อนเป็นลูกไปปรึกษาพ่อเอ่อว่าตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะขอเปลี่ยนแปลงนโยบายในบริษัทปรึกษาพ่อว่าทำยังไงดีและเป็นไปได้ไหมมันก็ลอง
อืม
role play ไปบอกว่าเออพ่อขาสิ่งที่พ่อทำมาในอดีตที่ผ่านมามันมีข้อดีหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็บอกไปเออแล้วก็ขอบคุณพ่อมากๆเลยที่พ่อปกครองลูกน้องแล้วทำให้ลูกอ่ะสามารถมีพื้นที่ในการเติบโตได้ในทุกวันนี้เลยอ่ะทีเนี้ยในมุมมองของลูกอ่ะลูกคิดเห็นว่ามันน่าจะมีบางอันที่ช่วยให้เราได้ผลงานที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ลูกน้องเราอยู่ดีกินดีด้วยถ้าบริษัทเติบโตไม่แน่ใจว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงเป็นนโยบายเหล่านี้เอ่อพ่อมีความคิดเห็นยังไงคะหรือพ่อคิดว่ายังไงที่จะทำให้เราเติบโตไปร่วมกันได้หรือพอมีเปอร์เซ็นต์ไหมที่ลูกจะยังทำตามสิ่งที่พ่อว่านี่แหละแต่ขอโอกาสให้ลูกได้ลอง
อืม
เสร็จปุ๊บพอหมอนพูดอันนี้ไปปุ๊บอะจากพ่อที่หน้าตึงๆอะกลายเป็นพ่อที่ยิ้มแล้วพ่อก็บอกว่า หมอนก็ถามพ่อว่าพ่อแล้วถ้าลูกมาพูดแบบนี้จะเป็นยังไงพ่อบอกอู้ถ้าเป็นแบบนี้นะพ่อให้ไปแล้วอย่างเงี้ยนะ
<chuckles>
คือเขาคือบางคนเขาแค่ต้องการเข้าใจอ่ะเช่นเดียวกันหม่อนก็โรไปเป็นพ่อแล้วก็พูดกับลูกแล้วก็บอกว่าเออพ่อเข้าใจสิ่งที่ลูกทำอ่ะพ่อชอบไอเดียของลูกพ่อชอบความครีเอทีฟของลูกนี่ชื่นชมแล้วก็เข้าใจด้วยที่ลูกอยากจะพัฒนาบริษัทให้ดีขึ้นทีเนี้ยถ้ามันเป็นแผนการดำเนินงานที่ลูกทำอ่ะสำหรับพ่ออ่ะมันทำได้ทีเนี้ยถ้ามันทำแบบ
อือ ๆ ๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันเสี่ยงจนเกินไปเพราะว่าฐานลูกค้าเก่ายังคงใช้วิธีเดิม
อืม อืม
พ่อเลยอยากให้เอาเปอร์เซ็นต์ของการทำของเก่าอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนแล้วลูกไปทดลองสักยี่สิบ
อืม
ประมาณเนี้ยพ่อว่าโอเคลูกคิดเห็นว่ายังไง พอถามลูกลูกก็เบาใจสิคือที่เหลือมันคือแค่วิธีการสื่อสารคนทั้งคู่มีเจตนาที่ดีคืออยากให้ลูกปลอดภัยพ่ออยากให้ลูกปลอดภัยลูกอยากให้พ่อรับฟังแล้วก็ช่วยแนะนำทางออกที่ดีแต่แค่คนสองคนแค่ไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องอ่ะแต่พอรู้วิธีการ
อืม ค่ะ อืม
ผ่านเจตนาที่ดีเรียบร้อย
ค่ะ ซึ่งการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ มีในเวิร์กช็อปของเราค่ะ
เออ
Inner Power Academy เรียนกับครูหม่อนได้เลยนะคะ เราก็จะมีเวิร์กช็อปลักษณะนี้เนาะ ไปแบบ เออ อาจจะเป็น role play หรือยกตัวอย่าง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เลยพี่เกด
ก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการสื่อสารในองค์กรได้ด้วย
ใช่เลยครับ
อ่า โอเค เยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้ในส่วนสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ก็คือเราพูดในเรื่องของการที่เราอยากจะปรึกษาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือ AI ว่าอะไรดีกว่ากัน แต่จริงๆเท่าที่เราคุยมาเนี่ย มันก็ต้องใช้ผสมผสานกันเนาะ
ใช่
อ่า ถ้าอยากให้ครูหม่อนช่วย recap นิดนึงว่า ถ้าเราจะอยู่กันได้ทั้งเจ้านาย ลูกน้องและ AI เราควรจะทำยังไงดีคะ
อืมถ้าอยู่ได้ทั้งเจ้านายลูกน้องและ AI
เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงาน
โอเคถ้าเป็นลูกน้องชอบประเด็นที่พี่เกดบอกว่ามันจำเป็นต้องให้ลูกน้องได้คิดวิเคราะห์แยกแยะให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปปรึกษา
อืม
เราก็ใช้ AI ในการเป็นผู้ช่วยที่จะช่วยหาข้อมูลมาได้ แต่ก่อนที่เราจะไปปรึกษา ก็เราให้เราอะคิดวิเคราะห์แยกแยะจากสิ่งที่ AI ส่งมาให้ก่อน
อืม
ว่าอันไหนที่เหมาะกับที่ เอ่อ บริษัทเราต้องการ
อืมอืม
อ่าพอเหมาะเสร็จปุ๊บเราค่อยไปปรึกษา อันนี้ลูกน้องก็ได้ข้อมูลที่กว้างขวางขึ้นด้วย
อืม
ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะไปด้วย เช่นเดียวกันถ้าคุณเป็นหัวหน้า แล้วคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณยังหาทางออกไม่ได้อ่ะปรึกษาคนได้มันก็ดี
อืม
แต่ถ้ามันมี เอไอ
อืม
มาช่วยได้ บางอันมันช่วยได้จริงๆนะ เพราะมันกดทำ research ได้ ก็เช่นเดียวกันไปคิดวิเคราะห์แยกแยะมาให้เสร็จ
อืม
แล้วประมวลว่าอันไหนที่เหมาะกับบริษัทเรา แล้วค่อยไปสื่อสารเหมือนว่าอันเนี้ยมันช่วยทำให้โตได้ไม่ต้องปฏิเสธสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืม อา สิ่งที่พี่จับประเด็นได้สำคัญก็คือว่าเราใช้ AI เป็น guideline ได้
ค่ะ
และยังไงเราก็ต้องยังต้องคุยกับมนุษย์อยู่
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะการสื่อสารยังเป็นทักษะที่จำเป็นในการที่เราจะต้องเรียนรู้
สำคัญมาก
เพราะสุดท้ายเราได้คำตอบจากมันมาก็จริง แต่เราก็ต้องไปคุยอยู่ดี ถูกไหมคะ
ใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยใช้ AI เป็นเพียง guideline ในการทำงานเท่านั้น แล้วก็เอาให้สิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็กลับมาตกผลึกแล้ววิเคราะห์เนี่ยไปฝึกในเรื่องของการสื่อสารอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เราสามารถพูดคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็พัฒนากันได้ในออฟฟิศได้มากขึ้นนะคะ
โอ้สวยงาม
อ่าโอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะในส่วนของคลาสของ Inner Power Academy นะคะที่มีครูหม่อนนะคะอ่าที่เมื่อกี้ครูหม่อนได้ให้คำตอบแล้วก็ role play ให้ดูเบื้องต้นเนาะเราก็จะมีหลายๆคลาสเลยค่ะโดยเฉพาะคลาส Key Message Key Message นะคะที่จะสอนให้รู้วิธีการในการสื่อสารนะคะแล้วก็นอกจากเราจะมีในส่วนของ in-house training แล้วครูหม่อนนะคะก็สามารถเข้าไปสอนในองค์กรได้นะคะหรือถ้าสนใจนะคะเราก็จะมีจัดเวิร์กช็อปเป็นคลาสเล็กๆที่สถาบันของเราเช่นเดียวกันนะคะนอกเหนือจากที่เราจะได้ฝึกฝนตัวเองแล้วนะคะเราก็จะมี case study ต่างๆนะคะตัวอย่างต่างๆนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆให้เราสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ได้จริงเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่ทีมงานของเราแล้วก็สามารถพบครูหม่อนได้ตัวจริงเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะในทุกช่องทางของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ